สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ มาเก็บเห็ดยามคนบ่มาเก็บนี่ล่ะ จักสิมีเห็ดหยังแหน่ รับชมไปนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เข้ามาก็มาพ้อละค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ดอกน้อยๆค่ะ นี่ ยังดอกน้อยอยู่ ห้าดอกพู้นค่ะพี่น้อง แต่ดอกน้อยอยู่ เก็บก่อนค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ ทำพองามๆเลยค่ะ ดอกนี้ ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพ้อแล้วค่ะ อันนี้เห็ดอิหยังดอกค่ะ จำชื่อบ่ได้ แม่พากินอยู่ เก็บไปก่อน ไปหมก จริงๆเก็บนั่นต้องตัดขาไปพร้อมเลยค่ะ เผอิญถ่ายผู้เดียวเนาะค่ะ ก็เลยยังบ่ได้ตัดขา เหลือแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ บ่ใหญ่บ่เอา นี่ค่ะ ฟังพี้พร้อม นี่ค่ะ มือสั่นเนี่ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อู้ แซ่บเด้อค่ะ นี่ดอกน้อยๆนี่บ่เอาค่ะ แต่เห็ดอันนี้มันมีเต็มป่าอยู่ค่ะ มันหลายคัก นี่ค่ะ เป็นน้องเห็ดมันปูค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เห็ดมันปูแถวบ้านนี่ ดับแล้วเด้อค่ะ บ่มีละ หลายอยู่ค่ะ เห็ดอันนี้ มีเรื่อยๆ นี่ค่ะ เอาจุ่มนี่ก่อน นี่ค่ะ พี่น้องแบบหลายค่ะ ขาวจานพานอยู่ เอ้ย สีชมพูแบบงามค่ะ หลายค่ะ อันนี้กำลังงามๆ เก็บแยกใส่ถุงไว้ค่ะ มันก็จั่งไปตัดขาเอาบัด กำลังออกหลายค่ะ เอามันแต่มันดอกใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยๆ ก็บ่เอา นี่ พุ้น เพียบเลยค่ะ แม่นหมดเลยค่ะ ชมพูนั่น หลายคัก พุ้นค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพียบเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ แนมเห็นบ่นอ เก็บค่ะ เก็บ เก็บมันดอกงามเนาะค่ะ เลือกเอาแล้ว ดอกบ่งามก็บ่เอาบัด ถ้าบ่เก็บอันนี้ก็สิบ่ได้อูค่ะ สิบ่มีแนว บ่มีเห็ด บ่ได้เห็ดกินนะค่ะ ก็เลยเก็บเอาค่ะ นี่ค่ะ เลือกเก็บได้นี่ นี่ค่ะ งามๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เลือกเก็บคักๆ แล้วนี่ <coughs> งามคักค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นน่ะ เอ้ย หลายคัก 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 ไปเอาหม่องใดนอ มันหลายโพดค่ะ นี่ค่ะพ่อแม่ งามค่ะ ส่ำสิอู เลือกเอาอีหลีเด้อค่ะ เก็บหมู่นี่แล้วก็สิไปแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ บ่ทัน บ่ทันน้องค่ะ น้องไปฮอดไสแล้วบ่ปานนี้ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นค่ะ เอ้ย หลายคักค่ะ พุ้นนะคะ พุ้นค่ะ แบบงามไหมค่ะ นี่ดอกใหญ่ๆ เอาดอกนี้กันนะ นี่ดอกใหญ่ดีแท้ นี่ค่ะ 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 หลายคักๆ พุ้น ชมพูแม่นไปหมดเลยเด้อค่ะ มันออกเป็นสาติล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลายแฮง นี่ป่าใหม่เด้อค่ะ หลายคัก เอา พุ้นค่ะ เต็มไปหมด ตะมนอยากไหว้ล่ะค่ะ พ้อเห็ดขาดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะค่ะ โอ้ย แต่มันเฒ่าแล้ว บ่เอาค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดเผิ้งสาดค่ะ พุ้นดอกหนึ่งค่ะ เก็บค่ะ เก็บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดทำฟานค่ะ เห็ดทำฟานน้อย สองดอก น้อย เดี๋ยวเช็คก่อน เอาได้ปะ ขาวอยู่ค่ะ เอาได้อยู่ค่ะ นี่ ย่างหาไปเรื่อยๆ ค่ะ ย่างไปไสก็บ่มีเห็ดเลย มาแบบบ่ได้หยังอีหลีค่ะ ฟ้าวคักมื้อนี้ นี่ โพนเห็ดไอ้นี่ เห็ดปวกฟางก็บ่ออกเนาะค่ะ เห็ดปวกฟาง หรือเห็ดปวกแดงนั่นนะค่ะ ก็บ่ออก คิดว่ามันสิมีเด้มื้อนี้ คนบ่ค่อยเข้า ที่ไหนได้บ่มีเลยค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดกอลอดงว่าซั่นค่ะ ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเคยได้เก็บบ่เนาะ เคยกินบ่เนาะ เห็ดอันนี้ เป็นเห็ดเผิ้งชนิดหนึ่งค่ะ อยู่บ้านนี่เอิ้นเห็ดกอลอดงค่ะ มันสิมักออกนำขอนไม้ค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ คล้ายๆ เห็ดเผิ้งสาดค่ะ แต่จะเป็นเห็ดกอลอดง เบิ่งอยู่เนี่ยมันคือจั่งเห็ดเผิ้งนกยูงนะค่ะ แต่บ่แม่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วดอกหนึ่งค่ะ เห็ดเผิ้งสาด มันมีดอกเดียวแม่เกม แต่ดอกแบบงามอะ แบบแต่ว่ามันเป็นดอกบานแล้ว แต่ยังไม่เฒ่าอะนะ นี่ค่ะ นี่คือเห็ดเผิ้งสาดค่ะ ออกแล้ว นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งสาดค่ะพ่อแม่พี่น้อง บานล่ะ พุ้นนะคะ เห็ด มันชื่อเห็ดว่าหยังคือเกม พ้ออีกล่ะ
เห็ดอิหยังดอก เห็ดสีชมพู
เห็ดสีชมพูเหรอ พุ้นนะคะ แบบหลาย เฮ้ย แบบงาม น้องแบบเยอะ เพียบเลยค่ะ มาเลาะหมดป่า ได้แค่นี้ โอ้ย นี่ค่ะ ได้เห็ดแค่นี้ละค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมาพ้อเห็ดปวกฟานแล้วค่ะ กำลังจะเมือ พากันหัวขวัญกันอยู่นี่ บางหันก็นั่งเก็บเห็ดอันนี้อยู่ค่ะ อยู่นี่ เราบ่เห็นมันแหม น้องเห็นน้องพันหัวมันสิพ้อ พ้อง่ายๆแบบนี้ มันสิพ้อ แม่น นึกว่าเห็ดไตเบื่อ มันสิพ้อ พ้อง่ายๆแบบนี้แหมค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ พุ้นน่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ สิถ่ายให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ มันพากันย่างหา หันหาไปฮอดทีบหอก็บ่พ้อค่ะ มันสิมาพ้อ เก็บ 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 เก็บขุดเลย เก็บป่ะ เอา ปานสิเบิ่ง เก็บนะ ถ่ายให้
เอา ก็เก็บ
เอาเสียมมา เสียมมา งัดนำกันนี่แหละ เอา มีหน่อยแบ่งกันหน่อย เสียมหน่อยให้มา เอาไปบ่
ผมก็ขึ้นมานี่
เอาค่ะ ซอยเก็บนี่ดอกหนึ่งเก็บ นี่ดอกหน่อย นี่ดอกหนึ่ง <laughs> ดอกหน่อยเกามันดอก นี่ค่ะ <laughs> มันสิมาพ้อ <laughs> กูว่าแต่อยากหัวแถว เสียมหน่อยค่ะ สร้างทำพิเศษได้นี่ เป็นมีดในตัวพร้อม อะไรปะ เก็บ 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 นี่ค่ะ เอ้ย ถ้าบ่มาเก็บ บ่มาเบิ่งเห็ดอันนี้ก็สิบ่พ้อมันเลย <laughs> แต่อยากหัวเอา มานี่ปันค่ะ นี่ค่ะ นั่นดอกหนึ่ง อะไรอะ นี่ค่ะ มาเอาเก็บ งัด เบิ่งทางงัด แต่อยากหัวเนาะ ไปฮอดทีบหัว มันเอามักออกอันโพนขาวๆเนาะ ถ้าว่าโพนขาวก็บ่ออกว่ะ เคยได้ยินเขาเจ้าว่าอยู่ค่ะ มันมักออกโพนขาวๆ นี่ค่ะ มาทางพี้ค่ะ
แต่ว่ามันก็โลเนาะ
เป็นโลเนาะ
มันออกมาออกแต่ใต้จ้ะ
ให้มันเหยียบไปแล้วบ่เฮา
มันบ่ค่อยออกโพน มันออก
แม่น เห็นเห็ดปวกฟานมีกำลังใจเลยค่ะ <laughs> แต่อยากหัวอีหลีวะ มันหมดแล้ววะ มีแค่นี้บ่เนาะ
งาม
เสนอมีอีกบ่เนาะ หากันนะ เหมือนแบบว่ายามเก่าอะนะเกม พ้อแล้วก็ต้องหาอีก มีแต่เห็ดสีชมพูบัด นี่ทางขึ้นมื้อเช้านี่เด้อค่ะ มื้อเช้ามานี่ล่ะ แต่บ่พ้อ หันมาพ้อตอนสิเมือบัด แต่อยากหัวแท้ นี่นะคะ มีแต่เห็ดแนวเดียว เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ล่ะ ตานย่างขึ้นนี่ล่ะเกม มื้อเช้านี่ ตานย่างข้ามมานี่นี่ ย่างข้ามมานี่ แล้วขึ้นไปหั้นแต่ตานบ่เห็น เบิ่ง ตานก็ว่าตานเบิ่งอยู่ บ่ฮู้ว่า อุตส่าห์ตานเบิ่ง
น้ำคู่
ตานย่างตานก็ยังบ่เห็นอยู่ เบิ่งมาอีกรอบ
งามเนาะ
เดี๋ยวเห็นอีกสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ ยังบ่ได้เมือล่ะค่ะ หาจักคราวกัน เห็ดนางแหล่ค่ะ คืออยู่ได้เกม เห็ดนางแหล่อีกดอกหนึ่งค่ะ อาย มุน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  นี่ค่ะ ค่ะ เห็ดปวกมีแค่นี้ล่ะค่ะ เห็ดปวกแดง ตากำลังไป ค่ะ ตอนนี้พ้ออีกแล้วค่ะ กำลังเข้าไปค่ะ แต่บ่หลายดอกว่าซั่น อยู่ข้างทางค่ะ พากันย่างข้างทางได้เย็นนี่ โอ้ย แต่ดอกบานแล้วค่ะ แต่บ่หลายดอกดอกค่ะ ดีใจ โอเคค่ะ เก็บเห็ดค่ะ เก็บ เก็บ นี่ค่ะ เห็นปะค่ะ นี่ค่ะ ดอกมัน ได้ละดอกเห็ดไหม ได้ละ ได้ละ เออ เก็บค่ะ เก็บ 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 เถาแล้วค่ะ เถา เถา เถาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีตั้งห้าหกดอก เจ็ดดอก แปดดอก ยามันค่ะ แม่นบ่เก็บไหม แม่นบ่ บ่แม่น
แม่นอยู่
ดอกม่วงมันบ่ นี่ค่ะ งัดก่อน จริงๆ บ่ต้องงัดก็ได้นะ ถ้าอยากกัด
มันต้องงัดดอกถอนเอา
<laughs> เอา มันต้องคือไง มันต้องงัด เอางัด เอาละ เอา เดี๋ยวงัดให้ เอา เพราะต้องงัดได้เก็บ มันจั่งสิคือ เก็บเห็ดปวกมันต้องงัด <laughs> จริงๆ จริงๆ มันบ่ต้องงัดแล้ว มันเฒ่าจนหนังแดงเลย <laughs> พุ้นค่ะ อีกสองดอก เอา ตานบ่งัดได้ดอกนั้นเด้อ ไป เอา มันเฒ่า มันออกโดนแล้วค่ะ
เชี่ยมันก็แน่ใจ